ตัวนี้พอลลิตันตัวนี้เป็นตัวดั้งเดิมที่วิจัยมานานแล้ว นะครับ โดยตัวนี้จะเป็นพอลลิตินทั้งหมดเลย ทั้งละลายและไม่ละลายน้ำรวมกัน นะครับ ของกามินิกเราจะใช้คำว่า G63 ตัว G แล้วก็ 63 แสดงว่าจะเป็นตัวพอลลิตินล้วนๆแล้วเขาจะสกัดออกมาในอัตราส่วน G60 ก็คือตัวที่ละลายน้ำ GFX จะเป็นตัวที่ไม่ละลายน้ำนะครับ แต่ถ้าเป็น G63 คือจะมีทั้ง G60 กับ GF รวมกัน โดย มีอัตราส่วนที่ 20 ต่อ 1 เพราะนั้นไปดูข้างกระปุกของสีน้ำตาลเนี่ยจะเขียนว่า 60 ต่อ 3 ก็คือ 20 ต่อ 1 ถ้าเป็น 60 ต่อ 3 หรือ 20 ต่อ 1 เราตีไปเลยว่านั่นคือ G63 นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้น ของทุกตัวเราสามารถทานเพื่อ เสริมบูสต์ภูมิคุ้มกันได้นะครับ เป็นตัวเร่งลดในการลดพวกสารอักเสบร่างกายเราเวลามีสารอักเสบเพิ่มขึ้นมาเกิดการเจ็บปวดตัวนี้จะไปช่วยจัดการพวกสารอักเสบนะครับ มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงนะครับ แล้วก็เร่งฟื้นฟูร่างกายทั้งหมดเลย คือตัวเริ่มต้นเพราะนั้นทานได้ เพราะเซลล์คุณตายทุกวัน อย่างน้อยคุณทานตัวสีน้ำตาลจะดีมาก นะครับ